ตอนนี้นะครับรถไฟขบวน 260 นะครับ ขบวนธรรมดา 260 นะครับ พ้นโค้งนะครับ หลังวัดดอนตูมนะครับ ธรรมดา 260 นะครับ ต้นทางน้ำตกนะครับ ไปทางธนบุรีนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEK นะครับ 4038 ครับ GEK 4038 นะครับทำขบวน ธรรมดาที่ 260 นะครับ ต้นทางน้ำตก ปลายทางธนบุรีนะครับ กำลังลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ข้างบนจะเห็นว่า รถวิ่งเยอะมากนะครับ สายนครปฐมกาญจนบุรี ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ